ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูปาล์มของน้าโต้งสวนปาล์มแปลงนี้ของน้าโต้งอยู่ที่อำเภอพัฒนาคมจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูปาล์มพันธุ์ Cirad Elite นะครับ ปาล์มพันธุ์ Cirad Elite ของน้าโต้งนี่ปลูก พร้อมๆกันทั้งหมดก็คืออายุได้ ประมาณ1เดือนกับ1ปีกับ10เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วดูไปเนี่ยปาล์มพันธุ์ Cirad Elite ของน้าโต้งเนี่ย จะเล็กกว่าจะ เขาเรียกว่าจะดูเตี้ยกว่าปาล์มสายพันธุ์อื่น ไม่ว่าจะเป็นคาลิกคิวซิกคาลิก600หรือว่าสาวิทินาบาโลเนี่ย พอมาเปรียบเทียบกับ Cirad Elite แล้ว Cirad Elite ก็ดูเล็กไปเลยนะครับเพื่อนๆดูเล็กแต่ว่าโคนต้นเขาอะไม่ได้เล็ก โคนต้นเขาใหญ่แต่ว่าดูทรงเขาเตี้ยนะครับ ดูเขาเป็นพุ่มๆเตี้ยๆไม่ได้สูงเหมือนกับปาล์มพันธุ์ พวกคาลิกคิวซิกคาลิกหรืออะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูแล้วก็เป็นพุ่มพุ่มพุ่มนะครับนี่นะครับ แต่โคนเขาใหญ่ โคนเขาใหญ่ นะครับ โคนเขาใหญ่มาก แต่เขาดูแล้วไม่ค่อยสูง ป้อมๆอ่ะอ้วนๆป้อมๆนี่นะครับ แล้วแต่ละต้นละต้นตอนนี้ก็ออกช่อดอกกันเพียบแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คือ1 ปี 10 เดือนแล้วนะก็ออกช่อดอกกันเพียบ น้าต้องตัดไปครั้งหนึ่งละหลังจากนี้ยังไม่ตัดละ เพราะจริงๆขี้เกียจละปล่อยถ้าเขามีลูกเราก็จะเอาเลยนะแล้วก็อัดปุ๋ยเขาก็แล้วกันขี้เกียจตัดแล้วครับเมื่อย นี่นะครับเดี๋ยวมาดูต้นใต้ต้นนี้ดินะครับ เห็นไหมครับโคนต้นเขาใหญ่มากนะครับเพื่อนๆโคนต้นเขาจะอวบใหญ่แต่ลูกก็เต็มไปหมดแต่ตอนนี้ลูกยังไม่ใหญ่นะ มันกระป๊อกกระป๊อกไปอยู่เนี่ยเพียบอะลูกเต็มไปหมด เนี่ยเต็มไปหมดนะครับนี่คือ Cirad Elite นะครับเพื่อนๆลูกก็เต็มไปหมดเลย ให้ดู เนี่ยเห็นไหมครับแต่ไม่หมดไม่รู้กี่ชั้นเรากี่ชั้นนะเต็มแต่ว่าโอเคถ้าอันไหนได้เราก็จะเอาไหนไม่ได้เราก็จะทิ้งนะเพราะว่าน้าโต้งไม่ได้ตัดละขี้เกียจละปล่อยให้เขามีลูกแล้วนะครับเพื่อนปล่อยเขาติดลูกละ นี่นะครับนี่เป็น Cirad Elite นะ เดี๋ยวจงกระถายให้ดูแต่ละต้นละต้นนะแต่มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ติดดอกผู้เต็มไปหมดเลยนะมีแต่ดอกผู้ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยดอกผู้ทั้งต้นเลยนะครับเนี่ยแล้วมีดอกเมียบ้างแต่ดอกผู้เยอะกว่านะเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูต้นนี้ นี่นะครับ อายุเขา1 ปี 10 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ1 ปีปลูกพร้อมกันแต่นะต้องก็แบ่งเป็น4 สายพันธุ์นะ อันนี้นะก็จะเป็นดอกเมียหมดนะนี่ครับติดช่อดอกเต็มไม่หมดนะโคนต้นอะไรแบบนี้โอเคนะลองรอยนะต้องใส่ โบลอนนะครับเพื่อนๆโคนต้นใหญ่Cirad Elite นี่จะโคนต้นใหญ่นะครับ โคนต้นเขาจะใหญ่ไม่เล็ก ดูเตี้ยแต่จริงแต่โคนต้นขึ้นใหญ่มากๆเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆช่อดอกช่ออะไรเต็มไปหมด เดี๋ยวดูให้ดูต้นนี้ ด้านนี้ลมพัดมาในใบจะปลิวไปหมดเลยนะ นี่ ติดโอ้โหช่อดอกเต็มเยอะแน่น แล้วบอกไม่ถูกอ่ะคือทางใบเขากับชันสั้นๆแบบไม่ค่อยดูป้อมๆนะบอกไม่ถูก แต่นี่เยอะนะครับดูแน่นเอียดไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆดู เดี๋ยวดูแต่ละต้นถ่ายเพื่อนได้ดูกันนะครับนี่คือปาล์มพันธุ์ Cirad Elite นะ ถ้าใครสนใจก็นี่นะครับแต่นะต้องมองว่ามันดกมันอะไรนะ มันดกมันอะไรใช้ได้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะช่ออะไรเขาเนี่ยเต็มไปหมด ทลายเขานะเต็มไปหมด แล้วก็อย่างที่บอกการแทงดอกแทงอะไรก็ตามนี่นะครับเพื่อนๆ1 ปี 10 เดือนแต่จริงๆถ้าตามที่เขาระบุไว้ก็คือ30 เดือนนะก็คืออีกเป็น10 เดือนนู่นแหละถึงจะปล่อยให้มีนี่ได้ แต่นาต้งก็ปล่อยแล้วล่ะคือขี้เกียจตัดเนี่ยนะครับ อวบใหญ่ โอเคเลยแต่ละต้นละต้นนี่ ได้ดังใจอ่ะไอ Cirad Elite เนี่ย ทั้งนั้นเลยนะครับ ดูต้นไหนก็แน่นทุกต้น เดี๋ยวดูต้นนี้ โอ้ยดูแล้ว นะ ลูกเขาเต็มไปหมดเลยนะครับ อวบใหญ่อ้วน น้าโต้งว่าพันธุ์นี้น่าจะสุดยอดจริงๆนะ ดูไปแล้วเนี่ย นี่ครับติดลูกติดอะไรเต็มไปหมดอวบใหญ่ นี่นะครับนี่คือปาล์มพันธุ์ Cirad Elite นะย่านนี้ ทั้งนั้นทั้งนั้นเลย คือดูเขาเป็นพุ่มๆกลมๆป้อมๆยังไงก็ไม่รู้ แต่เรื่องดกเรื่องโคนต้นใหญ่นี่ยกให้เขาเลยนะครับ เนี่ยดูนะครับติดลูกทุกต้นทุกต้นดินก็มีความชื้น ดินก็มีความชื้น เยอะเนี่ย นะครับ ดูต้นไหนก็ แน่นไปหมด เนี่ย ติดลูกติดอะไรเต็มไปหมดนะครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยต้องเดินดูแบบง่ายๆเร็วๆนะ พันธุ์ Cirad Elite นะ คือได้ดังใจเลยแล้วถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้นะครับเพื่อนๆ แต่ต้องก็ชอบอยู่ แต่ไม่ชอบที่มันป้อมๆเตี้ยๆเนี่ย <laughs> นี่นะครับลำต้นทรงต้นใหญ่มากนะครับเพื่อนๆคิดว่าต่อไปนะลูกเขาจะต้องแบบใหญ่อะดูดิ นี่นะครับ นี่ก็คือ Cirad Elite ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยนะก็คือ ถือว่า ก็เป็นอีกหนึ่ง พันธุ์ที่น้าโต้งเอามาปลูกนะ เพราะว่า Cirad Elite นี่ก็ว่ากันว่า ไม่ขาดคอ ไม่ขาดคอมี ผลให้เราได้เก็บเกี่ยวเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆให้เราได้เก็บเกี่ยวเรื่อยๆน้าโต้งก็ปลูกระยะก็9 คูณ 9นะ9 คูณ 9อย่างตรงเนี้ย ก็เป็นร่องน้ำร่องน้ำนะต้องทำถนนไว้รอบไร่นะครับเพื่อนๆไว้เผื่อเวลาหน้าฝนเราจะวิ่งได้เก็บได้นะ ดู Cirad Elite นะ โคนต้นอะไรต้นเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นร่องถนนอีกร่องหนึ่งที่ว่าเข้ามาเก็บตรงกลางนี่นะ ด้านนี้ก็จะเป็น Cirad Elite ด้านนี้ก็เป็นสาวิตคิดนาบาลูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ Cirad Elite นะครับไปเรื่อยๆด้านซ้าย สาวิตคนาบลูสาวิตคนาบลูอยู่ด้านขวาเห็นความแตกต่างไหมเขาจะสูงอันนี้ก็จะเป็นพุ่มเตี้ยๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆมาดูปาล์มพันธุ์ Cirad Elite ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์น้าโต้งด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ